ไปไหนมา ถามไม่ตอบ
อืม
มึงไปไหนมา ให้กูคุยกับมัน
ค่อยๆหั่นครับนี่ อือหือท้องเสียนะครับท้องจะเสีย หยิบโจมาครับใส่ นี่ ว้าวไฟแช็กอยู่ไหนขอยืมหน่อย
ไอ้หนูมีไฟแช็กไหมลูก
มี
จุดให้พี่หน่อย
เอา โอ้
ของโคตรดีเลยสัตว์
อะไร กูให้มาตัดฟืนมึงมานั่งดูอะไรตรงนี้
เป่าปี
มึงไปไหนมา
พอดีว่า
มึงห้ามไปอีกนะพวกมึง อย่าให้กูรู้นะว่าพวกมึง ออกนอกวงนี้คำสั่งเด็ดขาดจากกู ตะวันตรงหัวเมื่อคาใดพวกมึงถึงจะพูดและออกจากวงนี้ได้
เหนื่อยมากเฮียตีอย่างเดียวเลยบทนี้
ในขณะนั้นเองครับ
เวรกรรม
ฝ่าหญิงอุทุมพรก็เดินทางมาถึงที่แห่งนี้เหมือนกันครับ ตามมาติดๆครับนี่
เหนื่อยเหลือเกินวิ่งตามเสด็จพ่อเสด็จพี่ไม่ทันเลย
นี่ส่งสายตา
เดี๋ยวจะลองถามผู้คนผู้สามหนุ่มนี่ดูดีกว่าว่าเห็นกองทัพน่ะผ่านมาทางนี้หรือเปล่า
ไม่ได้เจอผู้หญิงมานานครับนี่โอ้โหตาเยิ้มเลยครับ โอ้โห
คุณคะ เอ่อไม่ทราบว่า
เออ
คุณเห็นผู้ชายหลายๆคนวิ่งผ่านมาทางนี้ไหมคะ
เออ เออ
ไม่คุยด้วยแล้ว เออ สงสัยจะหูหนวกกันแน่ๆเลย คุณคะ เห็นผู้ชายหลายๆคนน่ะเขาวิ่งผ่านมาทางนี้หรือเปล่า เฮ้ยขำทำไมอ่ะ หูหนวกก็ไม่ใช่ถามก็ไม่พูดเอ๊ะหรือว่าเขาจะไม่ได้ยินเราแสดงว่า หรือว่าเขาได้ยินแต่เขาตอบโต้เราไม่ได้ เขาจะเป็นใบ้แน่ๆเลย ดีนะหญิงพอเรียนรู้ภาษามือมาบ้าง บูบูบู แบะแบะแบะฮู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 จุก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 ปิ้ว
พูดไม่ได้ใช้ทีท่าขำครับนี่โอ้โห
นี่ ฉันไม่ตลกด้วยนะถามก็ไม่ยอมตอบ โมโหแล้วนะ
ตบเลยครับนี่ นี่คือครั้งแรกที่เจอผู้หญิงครับไอ้ยา
เฮ้ย ไอ้ยา ตะวันตรงหัวแล้ว
ปวดแล้วไป
ออกจากวงได้ไปโอ้ยไปเว้ย
เฮ้ย
มึงมาขวางไว้ทำไม ฉันจะไปหาผู้หญิงคนนั้น
มึงจะไปไหนไม่ได้
ทำไมจะไปไม่ได้
กูไม่ให้มึงไป
แต่กูจะไป
กูไม่ให้ไป
กูจะไป
ไม่ไป
กูจะไป
โถ่ไอ้ตี
โอ้ย
ไอ้ยาหมดสติเลยครับ
ไอ้ยา ไอ้ยา
อือหือโหดเหลือเกิน
กูไม่ไหวแล้วไอ้เท่า มันจะมากเกินไปแล้ว กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
โถ่
ล้วงคามือครับ เหลืออีกคนหนึ่งจะไหวไหมครับมาดูกัน อือหื
ไอ้ดา
อ
ฟังคำสั่งกูมึงต้องพาร่างมันกลับบ้าน ห้ามขัดคำสั่งกูถ้ามึงขัดคำสั่งกูเจอส้นตีนกูแน่
เฮ้ย เอามีดกลับไปเก็บด้วย นี่นะเล่มนี้ด้วยอีกเล่มนึงนะเอาไปเก็บให้หมดเลยนะเพราะว่าเอาไว้มันก็ไม่มีประโยชน์ นะ
กูก็คิดว่าจะแน่ คิดว่าจะเดินมาเอาเรื่องกู
มีดไปเลยเอามีดไปเลย
ฟังคำสั่งกูนะ
ได
พาพวก้มันกลับบ้านห้ามขัดคำสั่งกูด้วยไป
ฮะไปยัง
ไอ้ยาสลบแล้วนะ
เอาพามันกลับบ้านดิ
หายแล้วเร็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 ว
ท่านผู้ชมดูกันเถอะครับว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้ผิดหรือถูกครับ
ยา
เขาไม่อยากจะให้ลูกของเขา รู้จักอะไร ความสิวิไลก็ไม่เจอ
โอ้ยบุญนาค
พี่ ทุกวันนี้น่ะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป
นั่นน่ะสิ
แต่พี่อดทนไปกับฉันนะ
ไอ้ย้อยได้พาร่างอันบอบช้ำที่ไร้สติ
ฉันคิดว่า
กลับมาหาแม่เขา
อย่า
ยา
อย่า อย่าลูก มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไอ้ยาไม่ค่อยคำสั่งพ่อมันผัวมึงอะทำไอ้ยาสลบกูเลยแบกมาหามึงเนี่ย
อย่า อย่าลูกอย่าได้ยินแม่ไหมอย่า อย่า ตั้งสติแม่อยู่นี่ อย่า
แม่
เจ็บมากไหมลูก
แม่
เจ็บมากไหมยา
แม่
มันเกิดเรื่องอะไร
ยาผิดมากเหรอแม่ ยาเกิดมายาผิดมากเหรอ แม่รู้หรือเปล่าว่ายาเจออะไรบ้าง พ่อแม่พายามาอยู่ที่นี่ มาอยู่ในป่าอยู่ในเขา เจอแต่สิงสาราสัตว์ ไม่เคยได้ไปอยู่ในเมือง ยาไม่เคยได้เห็นแสงสีเสียง แม่เคยถามยาบ้างไหม ว่าทุกวันนี้ยามีความสุขหรือเปล่า แม่เคยถามยาบ้างไหม ว่ายาอยากจะทำอะไร ไม่เคยถามเลยสักครั้ง แล้วแม่รู้หรือเปล่าวันนี้ยาไปเจออะไร ยาไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ยาไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ยารู้สึกมีความสุข อยากคุย อยากไปเจอเขา แต่แม่รู้หรือเปล่า ว่าพ่อไอ้เฒ่า มันห้ามยา ไม่ให้ยาไปหาผู้หญิงคนนั้น ซ้ำยังทำร้ายยา แม่รู้ใช่ไหม ว่ายาต้องการอะไรอ่ะ
อย่า อย่าฟังแม่นะลูกนะ อย่าไม่ผิด ที่ยาจะมีความรู้สึกนึกคิด อย่ารู้ไหมลูก ว่าหน้าที่ของพ่อและแม่ จริงๆแล้ว ก็เลี้ยงลูกได้แค่ตัว แต่ว่าหัวใจและทางเดินชีวิต อย่าต้องเป็นคนเลือกเอง อย่าบอกแม่ ว่าวันนี้ อย่าไปเจอผู้หญิง แต่ถูกพ่อ เขาขัดขวาง อย่าถึงคิดว่า สิ่งที่ยาทำ มันผิดใช่ไหมลูก อย่า ฟังแม่นะ ที่ยามีความรู้สึกกับผู้หญิงคนนั้น นี่แหละเขาเรียกว่าความรัก แม่ต้องขอโทษ ที่พายามาอยู่ที่นี่ โดยที่ยาไม่ได้เจอสังคม ไม่ได้มีความรู้สึก แต่ถ้าวันนี้ ยามีความรู้สึก ยามีความรัก เอาสิลูก แม่อนุญาต ให้ยาเลือกความสุขของยาได้
แม่
ตามผู้หญิงคนนั้นไป
แล้วแม่ล่ะ
แล้วเรื่องพ่อของยา เดี๋ยวแม่นี่แหละ จะเป็นคนจัดการให้
จริงเหรอแม่
ไปลูก ไม่ต้องห่วงแม่
ฝากด้วย ไป
งั้นไป
รีบไป